สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการเบลเยียม ดิวิชั่น 1 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคลับบรูซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS ยูเปนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ซึ่งทางด้านคลับบรูซนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเบลเยียม ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 26 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับคลับบรูซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS ยูเปนผลคือคลับบรูซเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านคลับบรูซนะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 5 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของด้านคลับบรูซนะครับอยู่ที่รายการนักชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 18 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับคลับบรูซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเลียเซ่เคมเพนโซเนนผลคือคลับบรูซเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของด้าน AS ยูเปนนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 7 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของด้าน AS ยูเปนนะครับอยู่ที่รายการนักชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 17 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับ AS ยูเปนบุกไปเยือนทางด้านแซงครุยดอง ผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านคลับบรูซนั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่คลับบรูซต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS ยูเปนผมยังเชื่อใจไปที่ทางเจ้าบ้านคลับบรูซครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าคลับบรูซสามารถเปิดบ้านชนะทาง AS ยูเปนได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิลเคบอร์ก คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเก้นนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 30 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิลเคบอร์ก ผลคือโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านโคเปนเฮเก้นนะครับพวกเขาชนะ 10 เสมอ 5 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโคเปนเฮเก้นนะครับอยู่ที่รายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตอร์ปิโดโซติโนผลคือโคเปนเฮเก้นเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 4-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านซิลเคบอร์กนะครับพวกเขาชนะ 14 เสมอ 5 และแพ้ 1 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านซิลเคบอร์กนะครับอยู่ที่รายการเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาแอนด์เมื่อวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับซิลเคบอร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซอนเดอร์สไตกี้ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนนั้นพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม วันนี้จากการที่โคเปนเฮเกนต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิลเคบอร์กผมยังมั่นใจทางเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าโคเปนเฮเกนสามารถเปิดบ้านชนะทางซิลเคบอร์กได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคูพีเอสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเวสคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียโดริก้าเมื่อวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคูพีเอสผลคืออินเวสเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านคูพีเอสนะครับพวกเขาชนะ 14 เสมอ 2 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านคูพีเอสนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อวันที่ 22 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับคูพีเอสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวอสคาโพทาวาผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านอินเวสนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 3 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านอินเวสนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้าเมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไชน่าโจแอนผลคืออินเวสเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งสองทีมนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่คูพีเอสต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเวสผมขอฟันธงว่าคูพีเอสสามารถเปิดบ้านชนะทางอินเวสได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและอะไรต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ